สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเบิ่งช่างสิ
นี่ครับวิธีลดแรงดันอยู่ในห้องคานหน้าครับนี่ที่เฮ็ดในซีลรั่วดูๆครับนี่นี่ตัวกำลังเลยครับ รุ่น แอล สี่สิบเจ็ด ครับ สี่สิบเจ็ด สามสิบหก มันสิบ่มีรูระบายอากาศได้ครับ เราต้องเจาะน็อตเติมน้ำมัน นี่ครับตัวนี้ เจาะน็อตเติมน้ำมันรูระบายออกเพื่อว่าสิลดแรงดันคันสั้นซีลก็สิรั่วเร็วขึ้นครับ คันเราเฮ็ดตัวนี้แล้วมันก็สิรั่วช้าขึ้น เพียงแต่เราเจาะนี่ครับ เจาะทะลุน็อตน็อตเติม แล้วก็ ให้ช่างเอาแป๊บเชื่อมใส่แป๊บเบรกเข้าก็ได้ครับ เชื่อมมาทองเหลืองเชื่อมแล้ว มันก็ได้แล้วครับ ตัวนี้มันก็สิลดแรงดันได้หลายครับนี่ อืม นี่ครับ
ซอยรถซอยกัน
ซอยรถ รถซีลรั่วครับนี่
อ่า
ซีลก็สิได้รั่วช้าลงครับ ซอยได้นี่ อ่ะ เอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ เพื่อมันดีขึ้น